โปรแกรมสั่งจิต คำพูดอันทรงพลัง ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ยี่สิบ นาที ด้วยคำพูดยืนยันเชิงบวก สร้างชีวิตที่ราบรื่น มีความสุข สงบ และสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวย ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน ฉันเกิดมาพร้อมกับชีวิตที่ราบรื่นและมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อเป็นมหาเศรษฐี ฉันเกิดมาเพื่อตื่นรู้ในการใช้ชีวิต ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขสงบในชีวิตและจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของฉันเต็มไปด้วยความสุขและสงบที่สุด ฉันเข้าใจโลกในแบบที่มันเป็น ฉันรับรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริง แต่ฉันเลือกได้ที่จะรับเอาหรือไม่รับเอา ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเลือกที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันให้อภัยตัวเองที่ผ่านมาที่อาจจะเคยพลาดหรือว่าทำล้มเหลวอะไรบางอย่าง แต่นั่นก็เป็นบทเรียนสำคัญให้ฉันเก่งขึ้น ร่ำรวยขึ้น เก่งเรื่องความคิดและอารมณ์มากขึ้น ฉันขอขอบคุณทุกบทเรียนที่จักรวาลนำมาให้ฉัน ฉันมีจิตวิญญาณตื่นรู้มากขึ้นทุกวัน ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จ มีความสุข ร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ราบรื่น และประสบความสำเร็จ ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ไม่ว่าฉันทำสิ่งใด ฉันได้รับการเกื้อกูล และความเมตตาสนับสนุนอยู่เสมอ คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนฉัน ให้ฉันก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป คนทั่วโลกเต็มใจจ่ายเงิน สินค้าและบริการของฉัน คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนธุรกิจการงาน คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนตัวตนของฉันไปสู่ความยิ่งใหญ่ มั่งคั่ง และร่ำรวย ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นที่ศรัทธา น่าเคารพสำหรับทุกคน ฉันมีความสุขสงบกับจิตวิญญาณ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มีความตื่นรู้ ความสุข ความสงบ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยและเหลือเฟือ ฉันมีความสุขกับตัวฉันเอง ฉันเกิดมาพร้อมกับชีวิตที่ราบรื่นและมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อเป็นมหาเศรษฐี ฉันเกิดมาเพื่อตื่นรู้ในการใช้ชีวิต ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขสงบในชีวิตและจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของฉันเต็มไปด้วยความสุขและสงบที่สุด ฉันเข้าใจโลกในแบบที่มันเป็น ฉันรับรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริง แต่ฉันเลือกได้ที่จะรับเอาหรือไม่รับเอา ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเลือกที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันให้อภัยตัวเองที่ผ่านมาที่อาจจะเคยพลาดหรือว่าทำล้มเหลวอะไรบางอย่าง แต่นั่นก็เป็นบทเรียนสำคัญให้ฉันเก่งขึ้น ร่ำรวยขึ้น เก่งเรื่องความคิดและอารมณ์มากขึ้น ฉันขอขอบคุณทุกบทเรียนที่จักรวาลนำมาให้ฉัน ฉันมีจิตวิญญาณตื่นรู้มากขึ้นทุกวัน ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จ มีความสุข ร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ราบรื่น และประสบความสำเร็จ ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ไม่ว่าฉันทำสิ่งใด ฉันได้รับการเกื้อกูลและความเมตตาสนับสนุนอยู่เสมอ คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนฉัน ให้ฉันก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป คนทั่วโลกเต็มใจจ่ายเงิน สินค้าและบริการของฉัน คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนธุรกิจการงาน คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนตัวตนของฉันไปสู่ความยิ่งใหญ่ มั่งคั่ง และร่ำรวย ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นที่ศรัทธา น่าเคารพสำหรับทุกคน ฉันมีความสุขสงบกับจิตวิญญาณ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มีความตื่นรู้ ความสุข ความสงบ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยและเหลือเฟือ ฉันมีความสุขกับตัวฉันเอง ฉันเกิดมาพร้อมกับชีวิตที่ราบรื่นและมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อเป็นมหาเศรษฐี ฉันเกิดมาเพื่อตื่นรู้ในการใช้ชีวิต ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขสงบในชีวิตและจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของฉันเต็มไปด้วยความสุขและสงบที่สุด ฉันเข้าใจโลกในแบบที่มันเป็น ฉันรับรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริง แต่ฉันเลือกได้ที่จะรับเอาหรือไม่รับเอา ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเลือกที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันให้อภัยตัวเองที่ผ่านมาที่อาจจะเคยพลาดหรือว่าทำล้มเหลวอะไรบางอย่าง แต่นั่นก็เป็นบทเรียนสำคัญให้ฉันเก่งขึ้น ร่ำรวยขึ้น เก่งเรื่องความคิดและอารมณ์มากขึ้น ฉันขอขอบคุณทุกบทเรียนที่จักรวาลนำมาให้ฉัน ฉันมีจิตวิญญาณตื่นรู้มากขึ้นทุกวัน ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จ มีความสุข ร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ราบรื่น และประสบความสำเร็จ ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ไม่ว่าฉันทำสิ่งใด ฉันได้รับการเกื้อกูล และความเมตตาสนับสนุนอยู่เสมอ คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนฉัน ให้ฉันก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป คนทั่วโลกเต็มใจจ่ายเงิน สินค้าและบริการของฉัน คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนธุรกิจการงาน คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนตัวตนของฉันไปสู่ความยิ่งใหญ่ มั่งคั่ง และร่ำรวย ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นที่ศรัทธา น่าเคารพสำหรับทุกคน ฉันมีความสุขสงบกับจิตวิญญาณ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มีความตื่นรู้ ความสุข ความสงบ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยและเหลือเฟือ ฉันมีความสุขกับตัวฉันเอง ฉันเกิดมาพร้อมกับชีวิตที่ราบรื่นและมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อเป็นมหาเศรษฐี ฉันเกิดมาเพื่อตื่นรู้ในการใช้ชีวิต ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขสงบในชีวิตและจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของฉันเต็มไปด้วยความสุขและสงบที่สุด ฉันเข้าใจโลกในแบบที่มันเป็น ฉันรับรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริง แต่ฉันเลือกได้ที่จะรับเอาหรือไม่รับเอา ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเลือกที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันให้อภัยตัวเองที่ผ่านมาที่อาจจะเคยพลาดหรือว่าทำล้มเหลวอะไรบางอย่าง แต่นั่นก็เป็นบทเรียนสำคัญให้ฉันเก่งขึ้น ร่ำรวยขึ้น เก่งเรื่องความคิดและอารมณ์มากขึ้น ฉันขอขอบคุณทุกบทเรียนที่จักรวาลนำมาให้ฉัน ฉันมีจิตวิญญาณตื่นรู้มากขึ้นทุกวัน ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จ มีความสุข ร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ราบรื่น และประสบความสำเร็จ ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ไม่ว่าฉันทำสิ่งใด ฉันได้รับการเกื้อกูล และความเมตตาสนับสนุนอยู่เสมอ คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนฉัน ให้ฉันก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป คนทั่วโลกเต็มใจจ่ายเงิน สินค้าและบริการของฉัน คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนธุรกิจการงาน คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนตัวตนของฉันไปสู่ความยิ่งใหญ่ มั่งคั่ง และร่ำรวย ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นที่ศรัทธา น่าเคารพสำหรับทุกคน ฉันมีความสุขสงบกับจิตวิญญาณ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มีความตื่นรู้ ความสุข ความสงบ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยและเหลือเฟือ ฉันมีความสุขกับตัวฉันเอง ฉันเกิดมาพร้อมกับชีวิตที่ราบรื่นและมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อเป็นมหาเศรษฐี ฉันเกิดมาเพื่อตื่นรู้ในการใช้ชีวิต ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขสงบในชีวิตและจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของฉันเต็มไปด้วยความสุขและสงบที่สุด ฉันเข้าใจโลกในแบบที่มันเป็น ฉันรับรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริง แต่ฉันเลือกได้ที่จะรับเอาหรือไม่รับเอา ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเลือกที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันให้อภัยตัวเองที่ผ่านมาที่อาจจะเคยพลาดหรือว่าทำล้มเหลวอะไรบางอย่าง แต่นั่นก็เป็นบทเรียนสำคัญให้ฉันเก่งขึ้น ร่ำรวยขึ้น เก่งเรื่องความคิดและอารมณ์มากขึ้น ฉันขอขอบคุณทุกบทเรียนที่จักรวาลนำมาให้ฉัน ฉันมีจิตวิญญาณตื่นรู้มากขึ้นทุกวัน ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จ มีความสุข ร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ราบรื่น และประสบความสำเร็จ ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ไม่ว่าฉันทำสิ่งใด ฉันได้รับการเกื้อกูล และความเมตตาสนับสนุนอยู่เสมอ คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนฉัน ให้ฉันก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป คนทั่วโลกเต็มใจจ่ายเงิน สินค้าและบริการของฉัน คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนธุรกิจการงาน คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนตัวตนของฉันไปสู่ความยิ่งใหญ่ มั่งคั่ง และร่ำรวย ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นที่ศรัทธา น่าเคารพสำหรับทุกคน ฉันมีความสุขสงบกับจิตวิญญาณ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มีความตื่นรู้ ความสุข ความสงบ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยและเหลือเฟือ ฉันมีความสุขกับตัวฉันเอง ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็มีความสุขสงบ ฉันทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุน ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตขาขึ้นตลอดไป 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 ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็มีความสุขสงบ ฉันทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุน ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตขาขึ้นตลอดไป